ผมเรียนอย่างนี้ครับคือเขาบอกว่า เรา ถ้าตัวเลขจริงๆนะตัวเลขจริงๆตอนนี้ 540,000 นะ 540,000 นะครับความเสียหายสัก 62,000 ล้านนะครับ 62,000 ล้าน ถ้าถามว่าการจับกุมเยอะๆและทำให้ ปริมาณคดีลดลงหรือไม่นะครับ ก็คือจากการระดมกวาดล้างมาในช่วงถึงเมษาพฤษภาจนถึงปัจจุบันนะครับ ก็จะเห็นว่าสถิติการจับกุมในภาพรวมของตร.เนี่ย มีประมาณสัก 4-5 เท่านะของปกติของก่อนหน้านั้น แต่ว่าตัวเลขคดีที่ถูกหลอกก็ยังมากอยู่มากขึ้นนะมากขึ้น ตอนนี้ถ้าเฉลี่ยก็คือประมาณสัก วันหนึ่งประมาณสัก900กว่าเคส ID นะ ความเสียหายอยู่ที่ประมาณสัก120ล้านต่อวัน เราจะเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยที่เราทำกับกำลังของสท.เองเนี่ยมีสักประมาณ 1,400 คน 1,400 คนกับความรับผิดชอบทั้งหมดเนี่ยนะผมว่า ต้องทำหน้าที่หลายอย่างด้วย หน้าที่ทั้งในเรื่องของเป็นเลขาศูนย์สปสตร.หน้าที่ของ ช่วยสนับสนุนในส่วนของ AOC นะครับก็เลยเป็นปริมาณงานที่เยอะ